786 เออ 786
ปลาคอไหม รุ่น ก้นบูด ปลาคอรุ่นก้นบูดห้ามโยนบ่มีผู้เก็บให้
ไปจับปลาดีกว่าเว้ย
เอา <laughs> หมานแล้วครับผม มีอยู่ครับ รถหน่อยไปได้อยู่ ได้ปลาอย่างนะพอ
ปลาแหพอดีแหละปลาขาวน้อย
โอ้ปลาขาวน้อย พอได้ต้ม
โอ้ยเมื่อยใจแล้วมัน
<laughs> เสียกี่ป๋อง เสียกี่ป๋อง <laughs>
เออสิน้อยพอด มาจังไงนี่พอข่อยว่าน้ำเลิกสิพอ ได้น้ำเป็นบ่นั่น
ปาด
ตัวใหญ่อีหลีมา ตัวใหญ่ครับมา
ไปหากินพักผ่อนนั่น พ่อแม่
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย กำเอากำเส้นกำเส้นพักก่อนเอาดังเนี่ยไหม
โอ้
รุ่นดำมีดเลยเลยว่ามันบอก
ตัวดอกตัวแข็งดีละ
เอาละครับพี่น้อง
นี่แหละมันบ่ถึงย้อนนั่นแต่ว่ามันออกแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันออกแล้วนะ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
หมานแล้วหมานแล้ว
โอ้ย
ใจจังเลย
โอ้ย
ไปเดียวก็ได้ก็มือ
98
สบายใจนะมันยื่นไปผมติดผู้เดียวเอง
วันที่แล้วโตอยู่หลังพี่
โอ้ มันออกกับพ่อสออีหลี แต่ว่ามันติด
เออ
เพราะว่าที่ซื้อเขาบ่ซื้อ
เออ
ต่อมาอีกเนาะ
เพราะว่าได้เครื่องเดียว
มันบ่ได้ เป็นไม้
โอ้ เป็นหญ้า
หญ้าเดียว
เออ
แต่ที่ข้าก็บ่ได้อยู่
อ
อกอีหลีออก
พี่เจ้าอยู่ข้างหลังผมพี่ อยู่แล้ว
โอ้ย อยู่น้ำ อยู่พุ่น รักษาดีๆ ปลาไหล
บอกแล้ว บอกแล้ว บอกเถ้าแก่โลด มันออกงวดเนี่ย
ออกงวดหน้าเตี้ย
น้ำเพราะยัง
95 97 อ่ะ งวดหน้าเตี้ย
29 อ่ะ ยังไม่รู้มันเก่านะ
เนี่ยนะ ตัวนี้มันสิเฮ็ดไง
นี่ไง เดี๋ยวเขาก็ไป แต่เนี้ยมาพี่ เจ้าจะเข้าถึงไหม
นกคุมเล่นหยังกับมึงไม่ทราบ
มันมีคน
โอ้
บอกว่ามีคนถือกันนะ
ฮะ
ไปไหน
ฝันเจี๊ยบ
หนีแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อ้าว ต้องมีคนนึง ใช้กันก่อน ใช้กันก่อน
โอ้ย ได้ไหล
อันนั้นเจ้าอยู่หัวหรือใช่น่ะ
อีก 15 มื้อมันก็มีอีกแล้ว
ไอ้น้องเมื่อกี้น่ะ หัวเนี่ย หัว ไม่มีคนมาจับให้ผมนะ
อ้าว ไอ้วันก็มาลงมาน่ะ
ไปย่างมาดีๆ มันลึก ข่อยบ่ไปแล้ว
เอาละตัว ดึงไอ้โจ้ ดึงตั้งไว้
เอ้ย คนเฒ่าออกกำลังกายอะไร
ตัวนึงจบเลย
เออ ถ้าถืกเลขก็บ่ว่าจักคำเว้ย
ผมว่างวดหน้า งวดหน้าเดี๋ยวอนุญาตให้ถืก
เ
เอาตัว เดี๋ยว เดี๋ยว
งวดหน้าจังว่ากัน
บ่ได้ บ่ได้ เล่นยาวอยู่ไปจ่ายสั่นนี่เลย
ข่อยได้นกคุ้มป๋องนึงนี่ว่ะ โอ้ย ข่อยก็บ่ถืกคือกันว่ามันก็บ่ถืก หายกันเลย
เสียอ้อมบ้านอ้อมยังเลยวะ
<laughs>
โอ้ย มีแฮงติดไฟบ่ได้พอเอ้ย บ่ขาด
นี่เสียหลายแล้วอ่ะ
นั่นบ่ เออ เป็นต้นน้ำเนี่ย ยกขึ้นเลย ยกเลย ตัดเลย ยกไปเลย ยืนยกไม่ได้ดอก ฮะ จับไว้ หัวมุมด้วย หัวมาพูดถึงไปเรื่อยข้างนอกไปเลย
ฮะ
ข้างนอกอะ มันติดตามนี่น่ะ
ย่างแล้วเข้ามาเลยนะ
เออ ยัดแล้วไปกันน่ะ
ย่างแล้วเข้ามาเลย
โอ้ เป็นหนาผม
เอา
แต่เอียนปลาคอปลาเคยไปเบิดเลย
เอาแต่เอียนมาสั่นว่า
เนี่ย เอาอีกตัวเดียวพอเลยนะ เอียนตัวเดียวนี่เนี่ย
ปลา
ตัวเดียวพอ เอาอีกตัวนึงพอ
เอาอีกตัวนึงค่อยคู่กันกินเลย
หวาน เมื่อก่อนเอฟซีมันเอามาให เอาทั้งนี้ละสองตัวได้กระทะแน่นึง
โอ้โห ผมซื้อ98แล้วถ้าผมกลับ6เป็น9ผมถือเลยนี่
ผมก็ว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
โอ้
ย
786
มือเจ้าบ่ท่วงละถ้าท่วงแล้วไปลักซื้ออีก
โอ้ โอ้
เพื่อ786หรือ768
786
786เนาะ
แม่น
ไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่ขึ้นแล้วนะ
9
ถ้าพูดน่ะก็บอกว่าดึงเขาพูดถึงวะอ๋อ687
เออ นั่นวะ
687มันดิ
ว่าจำได้ไหม
เออ โอ้บ่ถึงตัวคันน่ะ
687เตี่ย เอาผมลงสาวจ้ะสัน
โอ้ โอ้หอยน้ำเลยกูเลย ไข่หอยน้ำเลย
แต่เว้าเร็วเลยเห็ดน้ำบ่ทันมันพอเงี้ยละเนี่ย เพราะกูกินฮอดพอเงี้ยละกูเด้หามเลย อยู่ไหนเนาะบัดนี้
เอาเมียหมอแล้ว
เอาได้เมียหมอเลยติ
บางบทว่าด่าเมียซั่นอย่ามาหามข่อยเขาสิไปกู้สายไฟนั่น เออบางบทว่าแม่นรู้ได้
โอ้ยก็ตีที่เป็นเกียร์แล้ว
เป็นกู้สายไฟนั่นอย่ามาหามข่อยซั่นงานนี้นี่
ป่าน้อยสิ
เป็นบ้าเลยเนี่ยบัดนี้บ่ได้กินเหล้าหลายมื้อ
กิน เราโดนเนาะ
ว่าตายย้อนป่วยหรอ
เอาไปอยู่เลย
เจ้าขึ้นเมืองในเพียงน่ะ
เหมือนแนวคือต่อห้องตามมาดิครับไปอีกวันบางครั้งอีกวันบางมันจะออกไง
ไปเบิ่งกันครับผม
เฮ้ย ของแท้
เป็นยังไง
งูปลาอีหลี แล้วก็สงสัยไหม งูปลางูปลาเห็นแล้ว
ตอนแรกนึกว่า
ตัวนี้
โอ้ดีเลยเอานี่นี่
โอ้ยไป
โอ้
สองตัว
จากโซ่
นี่ตัวนึง
นี่ตัวนึงดิ
ยกขึ้นยกขึ้นปลาคอยปลาคอยยก
จับ
เอามันเอาให้มันถึงน้ำมันสิมันยังออกไง ไม่โคมันเอาปลาออกน้ำไหมแต่ยังอีกตัวนึงเห็นสองตัวงูอ่ะ
นั่นบ่
นี่เนี่ยตะวัน
ไหน ตัวนี้มันตัวน้อย
งูบ่แต่สามขันมาท่าน
เออ
ตัวหนึ่งไงก็นี่
จะพามันออกเลย
เห็นอยู่
ปิ้งไหม ไม่ฝัน เฉียดเฉียดไปทอด
เอาอันคนอันตะกุนไหมบ้านอยู่ทางอัน
ขึ้นกินอยู่เลย
นี่เรื่องเราตลอดเจ้าอ่ะ
กินคือกันเด้
มาเป็นลูกไผ่อยู่บ้านเนาะบัดตอนขึ้นซุปผู้เฒ่าอยู่บ้านไปซ่องหมอมันไหม เขาจะเอากุ้งเอาเชือกอยู่ในหมอนี่มีแต่งู เอาหญ้ามาเอาสิพะนะ
อ่า
โอ้ยไผสิข้าวซุ่มไปซ่องหมอจะมาตกเตะมา
งูดิ
เอองูเด้
ง่ายเลยนี่น่ะง่ายแบบห้องถึงบ่ โอ้ลามเลือก
มานี่บ่ได้ติ
มันลามเลือกครับมันเขาว่าได้มันเป็นหญ้าเนี่ยหญ้าหัวจริงเอ้ยหญ้า
ขอแท้บ่น้อง
นี่นะเบิ้งนั่นบ่
น้อง
ลึก
น้อง
ฮะ
ขอเต้ขอแท้
อ๋อมันโดดเนาะ
โดดโดดโดดอยู่
ปลาไหลก็มีเนี่ยตัวนี้
โดด
มีหลายตัวอยู่
บานแรกอยู่ปะคอน
เอาหญ้ามาบ่เสียผมอ่ะ
บ่รถสามตัวหรอกปะคอ
เบิ่งบ่เสีย
ลากขึ้นไหมให้มันไปตามเอา
เอา
สนิทหน้าหมอกเขาอยู่
ลากขึ้นไปลากขึ้นไป
เนี่ยผ่าปลาคอเห็นแล้วน่ะ
นี่
เออนั่นน่ะหางปลาคอนเออนั่นน่ะ
เออนั่นมันอยู่
เออใหญ่เติบเลยตัวนี้
โอ้ยไปใส่ละ
โดดแล้วผมมือตบลงไปขึ้น
ใส่แนวใส่ห้อง
มันกระสั่งโอ้บ่ขา
นี่กระสังตัวแหลม
โอ้ใส่ใส่
มามาสั่งมาหอยนาเด้อขาวไข่ขาวจันทร์
อีไทยอ่ะถังเลยบอกมาสิ
สำหรับที่นี่ฝากไว้เพียงสำนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับผม
พอ